อยากเข้ามหนึ่งมสี่โรงเรียนภัทราวดีมัธยมศึกษาต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เปิดรับสมัครเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ เปิดรับสมัครช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน
แล้วมีสอบเข้าเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ มีสอบเข้าช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน
แล้วประกาศผลสอบเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ ประกาศผลช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน
มีสอบวิชาอะไรบ้างครับ
ระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ สอบวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ความรู้ทั่วไป การพูด การอ่าน การเขียน และทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
แล้วค่าเทอมเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมม.ต้น ห้องเรียนประจำ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาท ห้องเรียนไม่ประจำ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ค่าเทอมม.ปลาย ห้องเรียนประจำ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาท ห้องเรียนไม่ประจำ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท สำหรับใครที่อยากเข้าเรียนต่อโรงเรียนภัทราวดีมัธยมศึกษา ก็สามารถเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยคอร์สติวสอบเข้าม หนึ่ง และม สี่ เรียนสดออนไลน์ผ่านซูม สอบถามได้ที่แอปเขียว แอสไซ จุฬาติวเตอร์ได้เลยนะครับ